สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ด แนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม เราจะมาพูดคุยในเรื่องของสองตัวล่างนะครับผมก็จะมาวิเคราะห์นะครับแบบ สรุปนะครับเรียกว่าสรุปได้เลยนะครับผมก็อาจจะช้าไปหน่อยนะครับผมก็ ไม่รู้ตัวเลขจะออกมาถูกใจนะครับผมทุกท่านหรือเปล่านะครับผม ถ้าไม่ชอบนะครับผมถ้าไม่ชอบนะครับก็ อย่าว่ากันนะเพราะว่าตามสูตรแล้วมันมันได้นะครับมันทำออกมาแล้วได้ตัวเลขนะครับ ประมาณนี้นะครับก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ เป็น อบอกตัวเลข ลำดับต่อไปนะครับผมก็ ในส่วนของ เลขดับล่างทุกหลักนะเรามาคุยกัน นะครับผมเรามาคุยกันก่อนนะครับดับดับล่างทุกหลักนะ นะครับผมผม ซึ่งทั้งหมดมียี่สิบสี่สูตรนะแต่อันนี้คือสรุปแล้วนะสรุปแล้วนะครับผม สูตรที่ แข็งนะครับแข็งหมายถึงว่าหลุดหลุดยาก หลุดแค่หนึ่งครั้งสองครั้งนะครับผมจะเอามาก็คือสูตรที่เจ็ด นะครับ สูตรที่เจ็ดหลุดแค่สองครั้งนะครับก็ถือว่าแข็งอยู่นะดับอยู่นะครับสี่สิบห้างวดหลุดแค่สองครั้งนะครับผมสูตรที่สิบเจ็ดนะครับผม สิบ สูตรที่สิบเจ็ดนะครับหลุดสองครั้งนะครับผมสี่สิบห้างวดนะครับสถิติตั้งต้นของเรานะครับสิบหกมีนาปีหกสองนะหรือจริงๆแล้วนะครับผมใช้สถิติก็คือวันที่ หนึ่งกุมภานะครับแต่แต่ เอาแบบง่ายๆดีกว่าสิบหกมีนาดีกว่านะครับผม นะครับยี่สิบนะสูตรที่ยี่สิบนะครับหลุดแค่หนึ่งครั้งนะครับสี่สิบห้างวด นะครับหลุดหนึ่งครั้งนะครับก็ถือว่า แข็ง นะครับ สูตรที่ยี่สิบสองนะครับ หลุดหนึ่งครั้งสูตรที่ยี่สิบสามหลุดสองครั้งนะครับ หมายถึงว่านะครับดับของเราก็คือศูนย์ หก เจ็ด อันนี้ก็คือหก อันนี้ก็คือสอง เนี่ยสอง นะสรุปได้ก็คือเป็นเลขดับก็ประมาณนี้นะเลขดับก็จะอยู่ประมาณนี้นะศูนย์ สอง หก เจ็ด ศูนย์ สอง หก เจ็ดนะครับผมจะเอาสูตรที่ดับ แข็งๆนะครับหมายถึงว่าหลุดยากนะ ก็คือศูนย์ สอง หก เจ็ดทีนี้ เราจะมาคัดเลขเด่นก็จะได้ นะครับผมได้เลขเด่นหนึ่ง สาม สี่ ห้า แปด เก้านะครับผม หนึ่ง สาม สี่ ห้า แปด เก้า นะครับตัวเล็กเห็นหรือเปล่านะครับ ตัวที่เด่นนะครับมีเลขหนึ่งเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขแปดเลขเก้าอันนี้เราคัดจากตัวดับก่อนนะ นะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับผมได้ประมาณนี้นะครับผม อืม ได้ประมาณนี้นะครับผมทีนี้ มาดูสูตรนี้นะครับผม สูตรนี้นะครับ สิบ สูตรนี้อ่า ผมเคย ทำเป็นคลิปไปแล้วนะครับก็ได้ตัวนี้แหละเนี่ยสิบสองงวดติดนะสิบสองงวดติดนะครับแต่ต้องเลือกให้ถูก ต้องเลือกให้ถูกหมายถึงว่าจับคู่เอาเองนะ นะครับจับคู่เอาเองนะครับผมจับคู่เอาเองนะครับ มีสาม สี่ ศูนย์ สาม สี่ ห้า แปด เก้านะครับนี่ นะครับเนี่ยมีครบเลยนะครับ เพิ่มมาก็คือเลขหนึ่ง แต่ในช่องนี้แต่ในสูตรนี้ไม่มีเลขหนึ่งนะครับ สูตรนี้ไม่มีเลขหนึ่งนะครับผมเนี่ย มาครบเลย หก บวกกับหนึ่งก็เป็นเจ็ด นะครับเนี่ยมาครบนะครับมาครบ และผมจะให้ดูสูตร อีกสูตรหนึ่ง สูตรหนึ่งหมายถึงว่า สูตรชุดเล็กนะครับผมสูตรชุดเล็กนะ สูตรชุดเล็กมันไปตรงกับ เนี่ยครับสูตรชุดเล็ก มาตรงกับสูตรนี้ครับ ตัวเลขเดียวกันเลย สูตรชุดเล็กนะนี่ สาม สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์อันนี้ แปด เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้านะครับ สูตรตรงกันเลยนะครับผมสูตรตรงกันเลยนะครับมาแน่ในหกตัวนี้มาแน่ในหกตัวนี้ครับผม มาแน่ในหกตัวนี้แต่ไม่รู้มาสามเอ้ยมา มาแท้จริงหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่ามาบนหรือว่าล่างนะครับผมสูตรนี้นะ สูตร ตัวเดียวกันเลยนะครับมาดูสูตรนี้นะครับผมสูตรทำใช้ได้ยังไงนะครับผม นะครับแถวแถวแรกนะแถวแรก ใช้หลักสิบบนหลักสิบบนก็คือเลขสามนะครับผม ก็เพิ่มทีละตำแหน่งสาม สี่ ห้านะครับ แถวที่สอง ใช้หลักหน่วยล่างหลักหน่วยล่าง ก็จะเป็นเลขสามเหมือนเหมือนกันนะครับก็คือ เจ็ด สามนะครับออกนะครับล่างก็ใช้หลักหน่วยล่างก็เป็นเลขสามนะสาม สี่ ห้าเหมือนกันเลยสองแถวนี้ ตัดเป็นแถวเดียวนะครับนี่ ตัดเป็นแถวเดียวสาม สี่ ห้าทีนี้แถวสุดท้ายแปดมาจากไหนนะครับผมแปดใช้หลักร้อยครั้งที่สองนะ นะครับหลักร้อยครั้งที่สองน่าจะเป็น แปด สอง แปดหรือเปล่าแปด สาม แปดหรือแปด สอง แปด อ่าแปด สาม แปดนะครับผมก็คือใช้หลักร้อยนะ ใช้หลักร้อยก็จะเป็น แปด เก้า ศูนย์นะครับเพราะว่าเพิ่มทีละหนึ่งแต้มนะครับผมก็จะได้นี่ตัวนี้เลยสาม สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์นะครับสูตรตรงกันเลยสูตรตรงกันนะครับกับสูตรนี้นะนี่ นะครับเผอิญตรงกัน นะ โอเค เมื่อตรงกันเสร็จแล้วนะ แต่ในกลุ่มนี้มีเลขหนึ่งนะครับผม มีเลขหนึ่ง นะครับนี่เดี๋ยวจะเอามาให้ดู นะครับนี่สูตรตรงกันนะครับผม ชุดเล็กกับ อันนี้บางกอกทูเดย์นะครับผมบางกอกทูเดย์นะ บางกอกทูเดย์แล้วก็ Daily News นะครับผม นะครับเบื้องต้นคือผมจะเอามาเปรียบเทียบวิเคราะห์นะครับผม ว่าตัวเลขใกล้เคียงหรือเปล่านะเดี๋ยว ทีนี้มาดูในส่วนของ หลักสิบบน เอ้ยขอโทษครับ เราพูดเรื่องล่างอยู่ มาสิบบนได้ไงเนี่ย สิบล่างครับผมสิบล่างนะ นะครับสิบล่าง นะครับ ดอกจันนะครับก็ ตัวดับสนิทนะครับดับสนิทไม่ใช่ว่าจะไม่หลุดนะ อันนี้ เรายัง ได้เด่นก็คือสามตัวเดียวนะครับผม เพราะว่าแปดและเก้ามันดูเลขดับเยอะเกินสิบหกและสิบสองนะสิบหกและสิบสองตัวนะครับเก้ามีสิบสองตัวเลขดับแปดมีสิบหกตัวเลขดับพ่วงกับ หลุดหนึ่งครั้งนะครับผม ตัดแปดและเก้าออกก็เหลือเลขสามตัวเดียว นี่สามตัวเดียวนะครับผม ดอกจันนี่คือดับสนิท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 สองสูตรดับสนิทสองสูตรดับสนิทนะครับบอกว่าหกบอกว่าเจ็ดเนี่ย อันนี้คิดว่า น่าจะดับนะครับเพราะว่าตัวเลขเลขดับมันกำกับไว้เยอะอยู่นะครับสิบสองสูตรสิบหกสูตรส่วนสิบเอ็ดนะครับ ไม่มีเลขดับกำกับ มันก็สูสีอยู่นะ นะครับผม เนี่ย สมมุติถ้าสูตรนี้หลุด นะครับหนึ่งอาจจะมาก็ได้นะครับผมเพราะว่ามีแค่เก้านะครับผม นะครับถ้าเลขสูตรดับตรงนี้หลุดนะครับหนึ่งอาจจะมานะครับผม นะครับนี่ สมมุติ สูตรดับสนิทหลุดห้าอาจจะมาเหมือนกันนะครับแต่ผม วิเคราะห์ไปแล้วตามสูตรนะครับผมตามสูตรได้เลขสามเด่นที่สุดหลักสิบนะครับให้ตัวเดียว ถ้าคุณจะกันนะครับผม ถ้ากลัวหลุดนะครับผม ถ้ากลัวหลุดก็คือเอาห้าและหนึ่งมานะสำรองนะเนี่ยห้าและหนึ่งนะ หนึ่งและห้านะในส่วนของสิบ สิบล่างนะครับผมแต่ผมให้ตัวเดียวไปเลยนะครับผมถ้ากันไว้ก็เอาเลขหนึ่งกับเลขห้ามากันนะ นะครับ ห้าเลขหนึ่งมากันนะครับแต่ถ้ามาดูตามสูตรนี้แล้ว หรือว่าจะเอาเลขแปดเลขเก้ามากัน เพราะว่าไม่มีสูตรดับกำกับนะครับหรือว่าจะแปดและเก้ามากัน นะครับ แปด นะครับเนี่ย ตามสูตรนี้ก็จะมีแปดและเก้ามากันนะ แปดและเก้ามากันมีห้ากันด้วยนะ แต่ผมจะ คัดให้ตัวเดียวเลย ผมว่าสามยังอยู่นะครับผมหลักสิบล่างนะเพราะว่าตามสูตรนะครับ ผมคัดตามสูตรนะ อันนี้ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ ความชอบส่วนตัวนะครับผมคัดตามสูตรนะครับก็คือ ให้เลขสามตัวเดียวนะครับฉะนั้นถ้าใครอยากกันนะครับผมผมแนะนำเพิ่มเติมถ้าใครอยากกันก็คือหนึ่ง ห้า แปดและเก้านะแต่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ หนึ่ง ห้าแปด เก้านะครับกัน หนึ่ง ห้า แปด เก้าอันนี้คือตัวรอง ที่ผมแนะนำว่าให้กัน แต่ ผมฟันธงให้อันตัวเดียวก็คือเลขสาม แต่ถ้า ท่านไหนแบบว่ากลัวหลุดนะครับก็หนึ่ง ห้า แปด เก้านะครับหนึ่ง ห้า แปด เก้าได้ ในส่วนของหลักสิบนะหลักสิบนะครับผม แต่ผมจะให้ตัวเดียวเลยหลักสิบล่างก็คือเลขสามนะครับผมโอเคผ่านนะ หลักสิบล่างผมให้เลขสามนะครับผมแต่ท่านไหนอยากกันก็จะเป็นหนึ่ง ห้า แปด เก้านะ โอเค ไปในส่วนของหน่วยล่างนะครับผม ไปในส่วนของหน่วยล่างนะครับผม ไปในส่วนของหน่วยล่างนะครับก็จะได้อืม นะครับอันนี้ อันนี้ขีดขีดนี้ก็คือ สี่สิบห้างวดหลุดหนึ่งครั้งนะครับมีสามสูตรกำกับอยู่ นะครับเด่นก็จะเป็นเลขหนึ่งนะครับแปด สามเลขอ่าได้เจ็ด ห้ามีสิบนะครับตัวการอีกตัวหนึ่งสี่เหรอ ที่ผมให้เป็นเป็นสี่เพราะว่า มันดูในสูตรนี้มันมีสี่นะครับผม ดูในสูตรนี้มันมีสี่นะหกตัวนี้มีสี่ นะครับ เอามากันก็ได้นะครับ เอามากันก็ได้นะครับผมก็จะได้สาม หนึ่ง ห้า สี่ หรือว่าเพิ่มไปหมดเลย แปด เก้านี่ สาม หนึ่ง ห้า สี่ แปด เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ แปด เก้านะครับผมในส่วนของล่างนะครับเราตัดศูนย์ทิ้งนะเราตัดศูนย์ทิ้งนะก็จะเหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสมมุติถ้าเราจะตัด เก้าล่ะเพราะว่ามันเคยออกสาม เก้าใช่ไหมตัดเลขเก้าทิ้งเหลืออะไร สาม สี่ ห้า แปด สาม แปด จากบนจะลงล่างไหม ไม่แน่ใจนะครับผมเพราะว่าห้า สาม แปดนะครับผมห้า สาม แปด สาม แปดจะลงล่างไหมผมไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่มันมีอยู่นะมันมีอยู่นะ ก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับผมไม่แน่ไม่นอนเพราะว่าเราก็ไม่ทราบว่าจะออกตัวไหนนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมจะให้กันก็คือสาม สามนะครับเลขเบิ้ลนะ ให้กันตัวเดียวสาม สามเดี๋ยวผมจะ จับคู่ให้นะแต่ผมจะ อธิบายก่อนนะ ถ้าใครยังชอบเก้าก็ อาจจะเป็นเก้าสามก็ได้นะครับผมอย่างเช่นตัวที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับผมให้กันหนึ่งห้าแปดเก้า เก้าอาจจะมาหลักสิบก็ได้นะครับอาจจะซื้อไม่ต้องซื้อสามเก้าก็ได้หรือว่า เก้าสามก็ได้นะครับผม นะครับเก้าสามเพราะว่า ในสูตรที่ผมใช้ในการวิเคราะห์นะครับผมผมให้หลักไหนก็อยู่หลักนั้นนะครับไม่ต้องซื้อกลับนะครับถ้ามันผิดก็คือผิดแต่ถ้ามันถูก มันก็จะได้เต็มๆนะครับผมแต่แต่โดยส่วนมากแล้วผมจะวิเคราะห์เจาะในหลักนั้นๆเลย ไม่ต้องไปกลับนะครับไม่ต้องซื้อกลับนะครับ นะครับผมขอแนะนำอย่างนี้นะผมขอแนะนำอย่างนี้นะครับเพราะว่าสูตรที่ผมคำนวณหลัก อยู่หลักสิบก็คือหลักสิบอยู่หลักหน่วยก็คือหลักหน่วยนะครับผม นะครับผมไม่ได้เอาสูตรมาชนกันแล้วก็บอกว่าซื้อกลับด้วยนะครับผมไม่ผมไม่ได้ ผมไม่ได้เอาสูตรมาชนกันอย่างเช่น จับสูตรแต่ละสูตรมาชนกัน ซึ่งไม่ได้ทราบ ว่าจะอยู่หลักไหนนะครับผม แต่ สูตรของผมจะ วิเคราะห์ในเจาะเจาะในส่วนของ หลักนั้นๆเลยหลักนั้นๆเลยนะครับ เนี่ยสมมุติผมให้เนี่ย เลขสามอยู่หลักสิบก็คือหลักสิบนะครับผมอยู่หลักสิบก็คือหลักสิบไม่ต้องไป ซื้อหน่วยแต่ถ้าผมบอกว่าเบิ้ลนะ ก็ซื้อสามสามเนี่ยถ้าผมบอกว่า เออมีหลักหน่วยด้วยเลขสามมีหลักหน่วยด้วยอ่าอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับผม โอเค ยังไม่ อ่าผมดูดูตามสูตรแล้วนะนะผมหนึ่งสามห้านะครับผมกันสี่นะกันสี่หมายถึงว่า <laughs> ผมเอาสูตรนี้มาดูนะครับผม นะ โอเคนะครับผมกันสี่นะครับผม เอ่อก็ได้ หลักหน่วยก็จะเป็นสาม หนึ่ง ห้า สี่นะครับผมอย่างที่บอกนะครับผม มันมีเลขสามด้วยนะครับหน่วยล่าง ฉะนั้นผมมองว่ากลัวจะออกเป็นเบิ้ลนะครับผมกันกันที่เลขเบิ้ลนะกันที่เลขเบิ้ลนะครับผม เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะมาดูในส่วนของ สูตรที่ดับสนิทนะครับผม สูตรที่ดับสนิทนะครับตัดออกไปแล้วนะครับผม นะครับสามแปดเก้านะครับผมสามแปดเก้าก็คือตัวเหลือเหลือตัวเด่นนะครับผมสามแปดเก้าอย่างที่บอกนะครับสามารถกันได้แปดเก้าเนี่ยแล้วก็หนึ่งห้าด้วยนะครับแต่เด่นผมจะให้เลขสามตัวเดียวนะครับผมให้เลขสามตัวเดียวแต่ถ้าไม่ชอบเลขสามนะครับก็เอาตัวที่ผมบอกว่ากันก็ได้นะหนึ่งห้าแปดเก้าเนี่ยเห็นไหมมันอยู่หลักสิบนะครับผมมันอยู่หลักสิบ แล้วก็มาดูในส่วนของอ่า หลักหน่วยล่างเนี่ยนะครับก็จะได้หนึ่งและห้าอันนี้คือสูตรที่ไม่ใช้ไม่ เราไม่ได้ใช้สูตรทั้งหมดในการคำนวณนะเอาเอาเฉพาะสูตรดับนะครับสูตรเลขดับนะครับก็จะได้หนึ่งและห้านะหนึ่งและห้าเป็นตัวเด่นนะครับผมนี่เห็นนะก็จะได้ตามนี้นะครับผม หนึ่งและห้านะครับผม นะครับเพิ่มสามและสี่นะครับ นี่ตามนี้นะ ตามนี้แล้วก็มาดูในส่วนของอวิ่งล่างนะครับผมวิ่งล่างนะ สูตรนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามงวดนะครับผิดหนึ่งครั้งนะ ผิดในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสี่นะครับนี่ เด่นก็จะเก้า หนึ่ง สาม สี่นะครับมีหมดทุกตัวเลย นะครับผม เก้า หนึ่ง สาม สี่นะครับผม แต่ผมจะให้ แต่แต่ดูดีๆนะครับผมดูดีๆนะครับอย่างที่บอกนะบางทีมันมาด้วยกันเลยเนี่ยเห็นไหมสี่ตัวนี่มันมาด้วยกันเลย นะครับสี่ตัวนี่เห็นไหมออกสาม แปด แปด สามเนี่ยสี่ หก หก สี่ สี่ แปด แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด นะครับ นี่สมมุติถ้าเราจับนะ ถ้าเราไม่เอาเก้านะครับเพราะว่าเก้ามันออกมาแล้วนะก็จะได้ตัวนี้สาม หนึ่ง สาม สี่เนี่ยผมผมผมจะให้เลขสาม หลักสิบนะหลักสิบนะครับ หลักสิบนะสมมุติเรา มาเลือกกันในสี่ตัวนี้นะครับก็จะได้เนี่ย สาม หนึ่ง สาม สี่เนี่ย เอากันก็จะได้ตัวนี้แต่ตัวนี้มันเคยออกแล้วสาม เก้านะ เนี่ย เนี่ยสามตัวเนี่ยโอเคไหม <laughs> ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมก็ไม่ทราบว่ามัน จะออกตัวไหนนะครับก็แค่วิเคราะห์ตามสูตรเท่านั้นนะครับผมแล้วก็มาดูในส่วนของวิ่งล่างสูตรที่สองนะครับเห็นไหมเนี่ย หนึ่ง สาม สี่อีกแล้วหนึ่ง สาม สี่นะครับสองนี่คือดับล่างทุกหลักนะเราตัดทิ้งไปเลยเหลือหนึ่ง สาม สี่เนี่ยเห็นไหม นะครับสาม หนึ่งก็ได้สาม สี่ก็ได้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมกันอีกตัวก็เป็นสาม สามนะครับ นะครับในสูตรนี้นะ ในสูตรนี้ นะครับโอเค ก็จะได้ประมาณนี้ครับผม นะไม่ชอบไม่เป็นไรนะผมทำตามสูตรนะครับผม นะครับคือแนวทางของสูตรได้มาแบบนี้นะครับผม ผมให้หลักร้อยคือเอ้ยขอโทษครับให้หลักสิบล่างคือ จะไปวิ่งเลขสามก็ได้ครับผมนะ นะครับเพราะสูตรมันได้เลขสามตัวเดียวนะครับผมสูตรมันได้เลขสามตัวเดียวนะครับสาม หนึ่ง สาม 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 ห้า สาม สี่นะครับสาม แปด สาม เก้าก็ได้นะ นะ นะครับสาม แปด สาม เก้าก็ได้นะครับผมเนี่ยสาม หนึ่ง สาม สี่ก็ได้เนี่ยที่มัน เนี่ยครับสาม หนึ่ง สาม สี่นะครับสาม สาม สาม ห้านะครับ สามแปด สามเก้า ก็ได้นะครับผมสามเก้าแต่สามเก้า ออกอีกไหม นะครับไม่แน่ใจนะครับผม อืม อ่าผมจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยู่หลักร้อยเอ้ยขอโทษครับผมอยู่หลักร้อยนะเอ้ยอยู่หลักสิบนะอยู่หลักสิบไม่ต้องไปกลับนะ ถ้าถูกมันก็ถูกเป๊ะเลยนะครับผมมันเป๊ะเลย มันหมายถึงว่าที่ผมทำเจาะลงในแต่ละหลักหมายถึงว่าการ save save อ่า save เงินนะครับ <laughs> save พูดตรงๆ save เงินนะครับผมไม่ต้องไปซื้อกลับให้มันเยอะนะครับจะได้ทุ่มตรงนี้ไปเลย นะครับ จะได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะได้โฟกัสแบบว่าตัวนี้ไปเลยนะครับผมไม่ไม่ไม่ต้องไปกังวลว่าโอ้มันจะ เอ่อ จะออกตัวกลับหรือเปล่านะครับผมนะครับ ในส่วนนี้นะเพราะว่าสูตรที่ผมทำมันเป็น เจาะหลักนั้นหลักเดียวก็คือ แต่ละหลักนะครับผม นะครับก็อย่างที่บอกผมไม่ได้เอาสูตรมาชนกันแล้วก็บอกว่า มันจะออกกลับด้วยนะซื้อกลับด้วยนะผมไม่ผมผม ผมไม่ไม่ได้บอกแบบนี้นะครับผมก็คือสูตร สูตรที่ผมทำไม่ได้ไม่ได้ทำให้บอกให้ออกมาแบบว่า แบบว่าเอามาชนกันแล้วมันจะอยู่หลักไหนหลักไหนก็ไม่ทราบแต่ของผมก็คือว่าอยู่หลักสิบก็คือหลักสิบนะครับหลักหน่วยก็คือหลักหน่วยนะครับก็คือ ในการ save เงินในกระเป๋านะครับผมแล้วก็มาดูในส่วนของอสูตรที่มันตรงกันนะครับผมเนี่ยเห็นไหม สูตรตรงกันเลย นะครับ หรือว่าชุดนี้จะมาบนหรือเปล่านะครับผมผมไม่ทราบเหมือนกันทีนี้มาดูในส่วนของบางกอกทูเดย์นะบางกอกทูเดย์ผมเอามาเปรียบเทียบนะครับผม เบื้องต้น นะครับสมมุติสามนะเอาในส่วนของล่างก่อนนะ เรามามองส่วนล่างนะครับผมอ่าเราวิเคราะห์ในส่วนของเลขล่างอยู่นะครับสามเนี่ยผมให้หลักสิบนะผมให้หลักสิบนะก็อย่างที่บอกนะครับผม ผมให้หลักสิบ แต่ถ้าคุณอยากกันนะครับผมท่านไหนอยากกันก็จะเป็นหนึ่งห้าแปดเก้านะครับหลักอยู่หลักสิบ หนึ่งห้าแปดเก้าอยู่หลักสิบสมมุติเนี่ย ห้า เก้า สามเนี่ย แต่ผมจะให้ตัวเดียวก็คือสามนะแต่ถ้า ใครไม่ชอบสามก็เอา ห้าเก้าแปดหนึ่งเนี่ยเห็นไหม ห้า แปดหนึ่งเนี่ย ห้าแปดหนึ่งตัวนี้ไม่มีเก้านะครับตัวนี้มีเก้าตัวนี้มีห้ากับเก้า นะครับเนี่ย แต่ผมจะให้ระวังเบิ้ลนะครับผมก็คือสาม สามนะ สามสามนะครับ สามสามเนี่ยสามหนึ่งก็มีนะครับเนี่ย สามหนึ่งสามสี่สามห้า สามแปดเนี่ยเดลินิวมีครบเลยนะครับผม สามหนึ่งเอ้ยสามห้าสามหนึ่งสามแปดสามสี่ เหลือสามสามนะครับ แล้วก็ บางกอกทูเดย์นะครับสาม สามอะไรสามสี่ สามห้าสามเก้ามีแค่นี้นะครับ อันนี้ เราตัดทิ้งก็ได้นะครับนี่หกศูนย์เจ็ดสองเนี่ย อันนี้ ดับล่างนะครับเนี่ยเนี่ยดับล่างนะเนี่ย สี่ตัวนี้ดับล่างนะนะครับเนี่ย นี่ นะครับดับล่างทุกหลักนะครับที่ทำออกมานะครับก็เหลือแค่สี่ตัวที่เด่นนะ สี่ห้าเก้าสามนะครับในส่วนของบางกอกทูเดย์นะครับสี่ สี่ห้าเก้าสามเนี่ย ในส่วนของ Daily New เราตัดเจ็ด ตัดศูนย์นะครับเนี่ย โอเคนะครับผมโอเคนะผมวิเคราะห์ได้แค่นี้นะครับผม ไม่มากไม่เกินนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมให้ อ่าสามเลยหลักสิบสามเลยหลักสิบเลยนะ นะครับก็ อย่างที่บอกนะครับผมทำออกมาได้คือเลขสามก็คือก็ชอบชอบเลขสามนะครับสูตรมันทำได้เลขไหนผมชอบเลขนั้นนะครับผมผมเอ่อ ไม่ได้มีตัวเลขที่ชื่นชอบนะครับไม่มีตัวเลขที่ชื่นชอบอ่าในใจผมไม่มีนะครับผม คือ เวลาทำออกมาแล้วได้ตัวไหนก็คือชอบตัวนั้นสูตรมันให้เลขไหนผมชอบตัวนั้นนะครับผมก็ไม่ได้มี ในใจเหมือนอ่าหลายๆท่านนะครับผมก็ ถ้าตรงใจก็เอาไปใช้เลยนะครับเนี่ย นะครับแต่ผมมั่นใจเนี่ย ตัวเดียวนะ สำหรับผมนะครับผมอันนี้คือส่วนตัวนะครับไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับสูตรนะ นะครับเนี่ย กันเบิ้ลดีกว่าสองตัวนี้ นะครับ นะครับอันนี้อันนี้ความชอบส่วนตัวของผมเองนะ นะครับ ก็คือตัวนี้กับตัวนี้นะครับตัวนี้กับตัวนี้ แต่สูตร แต่สูตรมันมันมันได้หมดทุกตัวนะครับผมมันได้หมดทุกตัวนะ แต่ ชอบตัวนี้กับตัวนี้นะครับ นะครับสองตัวนี้ นะครับ เอาอย่างนี้นะครับถ้าซื้อหมดเนี่ยมันมีแค่ หกตัวนะสมมุตินะ สาม หนึ่ง สาม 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 ห้า สาม สี่ สาม แปด สาม เก้านะครับแต่สาม เก้าถ้าถ้าคิดว่าจะมาอีกก็ซื้อนะครับผมส่วนสาม แปด ถ้าคิดว่าจะลงล่างก็ซื้อครับผมนะก็ซื้อนะ แต่ถ้าไม่คิดไม่คิดว่าสองตัวนั้นจะมาก็คือสามแปด สามเก้านะครับไม่คิดจะมา ก็ตัดทิ้งไปก่อนนะตัดทิ้งนะครับ ก็มาวิเคราะห์ นะครับว่าชอบหรือเปล่านะครับถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรนะนะครับก็อย่าว่ากันนะครับมันมันสูตรมันได้ตัวนี้มานะครับ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับผม นะครับและอีกอย่างนะครับก็ย้ำอีกครั้งก็คืออยู่หลักสิบก็คือหลักสิบนะเลขสามผมให้อยู่หลักสิบนะครับผมผมให้อยู่หลักสิบตัวเดียวโดดๆนะแต่ถ้าคุณไม่ชอบเลขสามผมก็จะให้เพิ่มเติมก็จะเป็นหนึ่ง ห้า แปด เก้าอยู่หลักสิบนะครับหนึ่ง ห้า แปด เก้าอยู่หลักสิบอันนี้คือเพิ่มเติมกันนะครับผม ผมให้ตัวเดียวคือเลขสามทีนี้ เดี๋ยวทำไมพูดเฉพาะเลขหลักสิบจังหลักสิบจัง เอ่อเดี๋ยวนะหายไปแล้วอะ หน่วยล่าง หน่วยล่างนะครับเนี่ยหน่วยล่าง ก็คือมันเยอะอะ ตามนี้ดีกว่าเนี่ย หลักสิบนะครับ หนึ่ง สาม ห้าเนี่ยหนึ่ง สาม ห้า สี่ เอ่อแปด เก้าก็ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยหลักสิบ หนึ่ง สาม ห้าเอ้ยหลักหน่วยหลักหน่วยหนึ่ง สาม ห้า สี่ แปด เก้านะครับผมเนี่ย คือหลักหน่วยมันตัดยากเลยครับสูตรมัน สูตรมันไม่มีดับสนิทก็คือมันมีดับสนิทแต่มันหลุดหนึ่งครั้งเยอะมันผมก็เลยไม่เอามาพิจารณาในส่วนของ อตัวเลขนะครับผมแต่ ถ้าให้มองนะครับนี่ ตัวเด่นก็จะเป็นเนี่ยหนึ่ง สาม ห้าเพราะว่าไม่มีเลขดับสนิทกำกับเนี่ย เนี่ยถ้ามองตามสูตรนะเนี่ยหนึ่ง สาม ห้าเนี่ย หนึ่ง สาม ห้านะครับ ถ้าไม่มอง เนี่ยสิบแปดเลขสี่เนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอาจจะหลุดก็ได้นะครับผม นะถ้าเรามองสูตรนี้เนี่ยเห็นไหม มันมีมันมีสี่ นะครับมันมีสี่ สองสูตรนี้ นะครับตรงกันเฉยเลย นะครับ ตรงกันโดยแบบโดยบังเอิญนะครับ นะครับโอเคโอเคมันยาวเกินไปละเดี๋ยว ก็ได้ตัวนี้ครับผมเนี่ย ถ้าจะจะวิ่งก็วิ่งนี้ครับผม นะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม นะครับผมก็ในส่วนของ อันนี้คือเลขดับนะครับนี่ แล้วก็ผมคัดให้ได้ประมาณนี้นะครับเพิ่มเติมก็จะเป็นสามแปด สามเก้านะ ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ